ตัวนี้เหรอ
คันนี้
สมุดเล่มนี้ลูกเป็ดใส่ไว้เก๊ะนี้ค่ะ
อันนี้เวลา อ๋อครับ เวลาฉุกเฉินมาพูดถึงเกียร์ว่างอะไรมันมันปลดได้ไหม
กดได้ค่ะใช่ค่ะ
ปลดได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวต้องบอกด้วยว่าปลดยังไง
ยินดีค่ะ ทำงานนะคะตัวนี้ถ้าไม่มีแบตเลยใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติแบบเหลือสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จไปทั้งคืนก็เต็ม
แล้ววิธีการชาร์จให้เสียบปลั๊กตรงไอ้ไอ้ตรงนี้ก่อน
เริ่มต้นใช่ค่ะแล้วค่อยมาเสียบรถเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย
แล้วก็ค่อยมาเสียบในรถถูกไหม
แต่ที่บ้านต้องมีสายกลางปลั๊กที่บ้านต้องมีสายกลาง
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าจุดนั้นไม่มีอาจจะเลื่อนไปอีกจุดหนึ่งอ่าค่ะ
อืม
แบตเตอรี่อะไรรับประกัน
แปดปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เดี๋ยว ลูกเป็ดขออนุญาต ได้เลยค่ะได้เลยแล้วค่ะ
ระยะระยะแรก
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันอ่าลูกเป็ดมีการตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะมีสัญลักษณ์เหมือนลูกศรไฟขึ้นหน้าจอ
อ๋อ
ว่าถ้าสมมุติแบบมันเตือนแต่ว่าตอนที่ตั้งไว้อะค่ะ ตั้งไว้ก่อน สาม เดือนแล้วก็ ห้าพัน โล เพื่อเราจะได้แบบนัดหมาย
สามารถใช้ในการได้เลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกเป็ดเปิดให้ค่ะ ที่ที่จำนะที่
ดูแลหลักๆก็คือพวก น้ำยา
ใช่ค่ะว่ามันจะมี max และ min เราก็ไม่ควรต่ำกว่า min
ครับ
ใช่เขาจะจับทั้งหมด
ย้อนแสง
ห้า ตำแหน่งเลยนะคะ ถ้าเขามีใครนั่งแล้วแบบไม่คาด
อ๋อ
belt อะไรอย่างนี้ นะคะ
อ่าฮะ
โอเค นี่เป็น volume เพลงค่ะ
อ่า ครับ
ส่วนอันนี้เป็น Air Auto เปิดปิดแอร์ ถ้าเราเปิดอะไรอยู่มันจะเป็นสีส้มๆนะคะลูกค้า
อือฮึ
ส่วนนี้ไลท์ฟ้าด้านหน้า ส่วนนี้โหมดการขับขี่ค่ะ ลูกค้าลองกดเลื่อนเลื่อนให้ลูกเป็ดหน่อย
เดี๋ยว เอ่อถ้าถ้าถ้าเปิดจะเป็นสีสสีส้มเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือส้ม
อันนี้อันนี้ถ้าเปิดผมกดกด auto อย่างนี้อ๋อ
ก็มันก็ทำงานเป็น auto โอเค
อ่าโอเค โหมดอันนี้โหมดการขับขี่
โหมดการขับขี่ สปอร์ต
สปอร์ต eco
eco normal
normal
วันนี้เราเอาแบบไหนเอ่ย
อ๋อมีมีมีคืออันอันไหนที่มันที่มันกินไฟเยอะที่สุดคือสปอร์ตไหมครับ
สปอร์ตค่ะ เหยียบเร่งแซงปุ๊บ
อ่าและอันไหนที่ประหยัดที่สุด
eco ค่ะ
eco นะอ่าแล้วแล้วไอ้ตัว normal นะครับ
ก็ธรรมดา standard ใช่ค่ะเรา
ธรรมดาเลยอ่าโอเคแต่ปกติแล้วขับ eco ดีกว่าถ้าเกิดในกรุงเทพในในเวลาช่วงเวลารถติด
ก็ eco ก็ดีกว่าถ้าสมมติเราจะได้
เดี๋ยวดีกว่า
save ด้วยแต่ถ้าสมมุติ
อ่าฮะ
ถ้ามีระยะลูกค้าแบบระยะได้เหยียบ แต่ว่า eco ของของรถไฟฟ้ามันก็เหยียบเร่งแซงได้ดีกว่ารถน้ำมันอยู่แล้ว
อืม
วันนี้ลูกค้าลองขับไปลองดูว่า eco กับ normal ความรู้สึกมันต่างกันไหม
ครับ
ได้นะคะ
อ่า
ลูกค้าคะอันนี้สัญลักษณ์แบตนะคะที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์วิ่งได้กี่กิโล
อ่าฮะ อ๋อ ครับผม
นะคะ เห็นอยู่เนาะค่ะ <laughs> โอเค
อ่า
ได้ค่ะ อันนี้วันนี้ลูกค้าเรื่อง normal นะคะ
ครับผม
ลูกค้าคะอันนี้เป็นระบบแบบอ่า snow คือมันเป็นถ้าปกติแบบบนหิมะหรืออะไรเงี้ยแล้วมันอยู่ใกล้มือลูกค้ามากเลยค่ะ
หิมะอ่าอ่าต่าง
ลูกค้าลองกดสิคะ ถ้ามือไปโดนมันจะมีขึ้นสัญลักษณ์เห็นไหมคะ
อ่า
ลูกค้าก็แค่กดเพื่อปิดอ่า
ปิด โอเค
โอเค แล้วอันเนี้ยค่ะรถเรามีการ regen แบบ standard กับ high ลูกค้าดันขึ้นค่ะ high high อันเนี้ยเวลาลูกค้าขับขับไปแล้วถอนเท้าออกจากคันเร่ง
อ่าฮะ
มันจะมี feel แบบหน่วงนิดๆดึงนิดๆแต่ว่าถ้า
อืม
standard รถมันจะไม่ดึงค่ะ
ครับแล้วก็แสดงว่าไอตัวพวงมาลัยเนี่ย มันมันปรับตามที่เราเลือกเลือกเลือกการขับขี่ถูกไหมครับ
มันจะตามมันจะปรับอีกแบบหนึ่งค่ะ
มัน อ่า
การขับขี่ไม่เกี่ยวกับพวงมาลัยเลย
ครับ
นะคะ
โอเค
ได้ อันนี้เป็น standard ก่อน เดี๋ยวลูกค้าเวียนหัวครั้งแรกเดี๋ยวลูกเป็ดขออนุญาตเอาหน้าจอออกให้นะ
อ่าฮะ
วันนี้เราเติมลมให้ลูกค้า สามสิบแปด ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ ตามหลักแล้วมันสามสิบแปดใช่ไหม
ตามหลัก สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ ค่ะ
อ่าโอเค
เพราะว่ารถไฟฟ้ามันหนัก มันมากกว่า สามสิบสอง อยู่แล้วนะคะ
อืม
โอเค ส่วนอันนี้ auto brake hold คือการโฮเบรกถูกต้องค่ะ ลูกค้าคาด belt กดปุ๊บ
ครับ
มีตัว A ขึ้นสีขาว
อ๋อ
คือเนี่ย คือระบบทำงานและ ถ้าลูกค้าขับเกียร์ D ใช่ไหมคะ แล้วเหยียบเบรก ถ้าตัว A จากขาวเป็นเขียวปลอดภัยก็ถอนเท้าได้เลย
โอเค
ถ้าคันหน้าขยับแล้วก็กด
แค่เหยียบคันเร่ง
แล้วก็อ้าวถูกต้องค่ะแต่ถ้าไม่ใช้ก็กดออกนะคะ
อืม ปิด ครับ
อันนี้เป็น blind spot ค่ะ มันจะมีสีส้มๆอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
เปิดคือเราเปิดใช้งาน อันนี้เป็นเสียงเซ็นเซอร์ ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉิน
ครับ
นะคะ กด โอเค ลูกค้าคะเวลาเข้าเกียร์ค่ะ เราต้องเหยียบเบรก
นะฮะ
แล้วก็กด unlock จากตรงนี้ แล้วก็ดึงมา
อ๋อ
ลูกค้าลองดูค่ะ
เหยียบเบรก
ค่ะ แล้วก็ดึง
อ่า ทีหนึ่ง
อันนี้คือ D
อ่า
เขาปลดเบรกมือไฟฟ้าให้ทันทีเลยค่ะใช่
อัตโนมัติ
ถ้าลูกค้าจะจอดลูกเป็ดแนะนำกดตรงนี้ค่ะ ถอนเท้าได้เลย
parking อ๋อ
อ่า โอเค แต่ถ้าสมมุติลูกค้าเข้าเกียร์ D แล้วอยากไป N มันจะมี step แบบผลักแล้วค้างนิดนึงลูกค้าลองดูค่ะเหยียบเบรกก่อน แล้วก็เข้าเกียร์ D แล้วลอง N นี้ N จะผลักขึ้นไปเบาๆ step หนึ่งค้างได้นะคะ ต้องกดด้วยแล้วก็ผลักขึ้น
อ๋อต้อง อ๋อ
เบาๆ step หนึ่งเบาๆแล้วค้างอ่าอ่ะเลยเลยเลยไปแล้ว
อ๋อนี่อาอ่ะ โอเครู้เอามันมันมันต้องรู้มือแล้วทั้งนั้น
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ดี
ดีดีแล้วก็ไป N เบาๆหนึ่ง
หนึ่ง
step
หนึ่ง
แล้วก็ครั้งหนึ่งอืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงคือผลักขึ้นไปละครั้งนิดนึงอ่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน อ๋อ อ่าโอเครู้ละ
อันนี้อาจจะต้อง
คือไม่ไม่เอาเข้าใจละไม่ให้มันไม่ให้ไม่ให้มันดังกึก
<laughs> อ่าใช่อันนี้มันต้องชิน
เออถ้ามันดังกึกปุ๊บมันจะไป R โอ่เค
อาถูกต้องแต่ถ้าลูกค้ากดตรงนี้ง่ายกว่า P
อือฮึ
park มาเบรกมือไฟฟ้าทำงานทันทีถ้าเราจะเข้าเกียร์
อือฮึ
D หรือ R เขาก็ปลดให้อัตโนมัติ
โอเคเดี๋ยวผมขอดู N อีกทีนึง
ได้ครับ
ปึ๊บแค่กดค้างอ่าโอเค
อ่า มันต้องมี step
อ่าฮะ
โอเค
ได้
อ่า
อ่าแล้วก็ทีนี้ ปลดเกียร์ว่างครับ
โอเค การปลดเกียร์ว่างนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าลูกเป็ดให้ลูกค้าสังเกต เพราะว่าการการสอนอธิบายการปลดเกียร์ว่างเนี่ยลูกค้าบางท่าน อันนี้บางท่านนะคะทำทำแบบที่ลูกเป็ดอธิบายไปแล้ว แต่ไม่สังเกตหน้าจอ
อือฮึ
คิดว่าทำแล้วสำเร็จ
อือฮึ
ลูกค้าลงไปเลยค่ะ สุดท้ายเข็นไม่ได้
อืมให้ดูหน้าจอดีกว่า
ใช่ ลูกค้าสังเกตตัวนี้นะคะ ตัว P ตัว park นะคะลูกค้าขออนุญาตดับดับเครื่องให้ลูกเป็ดหน่อย
อ่า เบรก
อันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าทำวิธีที่ลูกเป็ดบอกแล้วตัว P มันยังอยู่
ครับ
ลูกค้าต้องทำใหม่อีกครั้งเพื่อให้ตัว
อ่าฮะ
P ไม่อยู่โอเค
อ่านี่ก็สตาร์ทใหม่
สตาร์ทใหม่ค่ะ วิธีนั้นก็คือ ลูกค้าเหยียบเบรกค่ะ
เหยียบเบรก
เข้าเกียร์ D ยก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  เข้าเกียร์ D ค่ะกดเอาล็อก
เข้าเกียร์ D
เหยียบเบรกเข้าเกียร์ D เราจะใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ
อ่าฮะ
กดเบรกมือไฟฟ้า
อ่าฮะ
ลงไปค้างลงไป พร้อมกับ start stop แช่พร้อมกัน
เราต้องเหยียบเบรกไหม
เหยียบเบรกค่ะ
ต้องเหยียบเบรกอ่าเหยียบเบรก
แช่พร้อมกันห้าวินาทีลูกค้าผลักตรงนี้ลงไป
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็เอาอันนี้กดลงไปห้าวิ
อ่าฮะ อ่าลองดูห้า
ห้าวิ
อืม
อ่า
เปิดใช้งาน
ถูกตะอันนี้ผิดลูกค้าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
ไม่ได้ใช่ไหม เอาใหม่
ลูกค้าเหยียบเบรก
เอาใหม่
ลูกค้ากดลงไปตรงนี้สักนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็กดค้างห้าวินะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าเกียร์
โอเค
D ก่อนค่ะ
เข้าเกียร์ดี
ค้างไว้ห้าวิอ่าเขาจะบอกแรงไม่พอแล้ว ตัว P ที่ลูกเป็ดให้สังเกต
อืม ครับ
ไม่มีแล้ว
อันนี้คือได้ละ
เนี่ย ตัว P ไม่อยู่แล้ว
อ่าจบ
เนี่ย รถลูกค้าเข็นได้แล้วค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ผมถามนิดนึงฮะ คือเข็นไปเข็นมานี่คือไม่ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ระยะใกล้ๆไม่มีปัญหาแต่ถ้าระยะไกลๆไม่แนะนำอยู่แล้วค่ะ
อ่า คำว่าไกลนี่คือกี่เมตรอะไรยังไงครับ
อย่างเช่นสมมุติถ้าเราเข็นมันไหลไปอ่ะมันมากกว่าเมตรเนี่ยไม่แนะนำ
อ่า ไม่ให้เกินนั้นใช่ไหมอ๋อคือ
ใช่ใช่ค่ะแต่
หมายความว่าถ้าเกิดเราจอดขวางเขา
อย่างนั้นได้ค่ะ เพราะว่ามันแค่ในห้างซ้อนคันแบบนั้นได้ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าหูเข็นแบบอ่ะสมมุติ
ยาวๆเลย
ว่ารถเกิดอุบัติเหตุแล้วเราต้องแบบลากขึ้นรถสไลด์อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นไม่แนะนำเพราะเขามีวิธีเกี่ยวของเขาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อโอเค
ใช่ อันนี้ลูกเป็ดถึงให้สังเกตเพราะว่าบางคนอะทำแบบเนี้ยแล้วมันไม่สำเร็จ
อ่าเดี๋ยวผม
แล้วตัวพียังอยู่
เนี่ยผมจะขออีกทีนึงพี่พี่อ๋อพี่กดคีย์ไว้นะ
<laughs>
D โอเค
อ่าคราวนี้ก็สำเร็จแล้ว
เออ
พอได้ทำได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
โอเค ให้สังเกตตัวพีอย่างนี้ก็เขียนได้อ่าเห็นไหมคะไหลเลย
โอเค อืม ได้ได้ เออใช่โอเค
ใช่ นี่คือ
อือฮึ
รถไฟฟ้าเราเข็นได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำแล้วเข้าซองดีกว่า
ครับครับคือเอาแค่ว่าคือฉุกเฉินไงใช่เราแค่พูดว่าฉุกเฉินเฉยๆคือให้รู้ไว้ให้นะว่ามันยังไง
โอเค ได้ค่ะ
เออ แล้วไม่มีอะไรแล้วมั้ง
อืมใช่
เออ
อันนี้ก็จะเป็นพวกหน้าจอทัชสกรีนอะไรก็ลองเล่น Apple CarPlay ก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธ
อ่าอันนี้เป็นเป็นเมนูไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไอ้ ไม่ลูกเดี๋ยวหนูอ่ะใช่ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว
อ่าเดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อบลูทูธเลยนะลองดู
ยินดีค่ะ อันนี้เรากดตรงนี้นะคะ เวลาเชื่อมต่อไลน์รูปรถ
อ่าฮะ
มาที่ตรงนี้บลูทูธเปิด อ่า เดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนชื่อนะ ไม่อย่างนั้นลูกค้าจะเจอ
ได้
BYD เยอะเลยเป็นอะไรดีคะ
อ๋อเหรอ
BYD อะไรดี
<laughs> ที่จริงแล้วอยากได้เอาเป็นทะเบียนรถเลยก็ได้มั้งดีกว่าทะเบียนอะไร
BYD อะไรดี หนูทะเบียนรถอะไรคะเนี่ย เดี๋ยวหนูเปิดดูได้ก่อน
จะได้จะได้ง่าย
มีแต่คนสงสัยว่า เฮ้ย นี่รถใครป้ายขาวปกติจะเป็นป้ายแดงไงคะที่จะรอ
ๆอ๋อใช่มันเยอะนี่ อืมครับ
นานเลยกว่า นะคะ ลูกเป็ดดูขอดูก่อนเคยส่งไปให้คุณนกอยู่ มันเป็นห้าขอไข่สอเสือสี่
เอาสี่แปดเจ็ดสามก็ได้ครับลองใส่
ก็เป็น BYD สี่แปดเจ็ดสาม
อ่า อ่ามันก็มีมา
ถูกต้องตกลงแล้วลูกค้าหาคำว่า BYD สี่แปดเจ็ดสาม
โอเคมาละ
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่า เอ ลง ขออนุญาตใช้นะคะ แป๊บนึง คราวนี้อย่างนี้ค่ะ
เอามาละอืม
ใช่ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นจากมือถือลูกค้าฟังเพลงจากมือถือลูกค้า
อืม
ทุกอย่างจากมือถือลูกค้าเลยค่ะ
หมดเลย
ใช่แต่ถ้าลูกค้าจะกลับไปหน้าจอลูกค้ากดตรงนี้ค่ะที่มี
ครับ
ปุ๊บแล้วก็เลือกคำว่า BYD มันก็จะเป็นหน้าจอที่เราอธิบายกันทั้งหมดเมื่อกี้แต่ถ้าลูกค้าจะกลับมา
อือฮึ
Apple CarPlay สไลด์ Apple CarPlay
แล้วก็มาอ่า
แต่ว่าถ้าเป็น Android Auto ก็เลือก
แอนดรอยต่อโอเค
Android ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะไม่ยาก
อือฮึ
อันนี้ขออนุญาตนะคะ Navigator ดำเนินการต่อ
ครับ
ตกลง ค่ะอันนี้เป็น Navigator จากตัวรถ
อันนี้เป็นแอปของเขาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
มันใช้แอปอะไรครับไอใช้เอ่อของอะไรอ่ะ
มันมันของอะไรนะ อะไร มันมาจากโรงงานเลยอะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ คือไม่รู้ว่าเป็นของการมินหรือของอะไรคือไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
ก็เสถียรนะคะแต่ถ้าลูกบางคนแบบไม่ชิน
เสถียรอ๋อ
ชินหน้าจอตัวเองก็ CarPlay
อือฮึ อืมแต่ถ้ามันมีงี้ก็โอเคจะได้ลองใช้ดู
ได้เลย ใช่ ใช่ค่ะ ก็ลองได้
อ่า
โอเค ไม่ยากลูกค้าคะเราสามารถแบบเคลียร์ได้ก็คือ อันนี้ก็อันนี้แบ่งเช่นลูกค้าดู Navigator กับฟังเพลง แบ่งหน้าจอได้นะคะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แนวตั้งแนวนอน
อ่าฮะ
มาจากจุดเดียวกัน แนวตั้งเหมาะกับการดู Navigator นะคะ
อ่าฮะแต่แต่พูดถึงไอ้พวกแอร์เนี่ยมันก็มีปรับในนี้ก็มีปรับถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกเป็ดอธิบาย
อ่างั้นลองลองลองแบ่งหน้าจอ Navigator กับแอร์
แอร์ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
เอาไม่ได้ อ๋อ
ลูกค้าคะสมมติแอร์เมื่อกี้ลูกเราเปิดปิดแอร์จากตรงนี้นะแต่ถ้าลูกค้าจะปรับ
ครับ อ่าฮะ
ขออนุญาตนะคะ พัดลม ลูกค้ากดตรงนี้ค่ะ เลื่อนตรงนี้ก็ได้ แรงลมนะคะ
อืม
หรือติ๊กติ๊กติ๊กตรงนี้ก็ได้
อ่าฮะก็ก็ถ้าถ้าถ้าเกิดเราเลื่อนตามนี้ก็คือหมายว่าถ้าเกิดเป็นสามตัวใหญ่อย่างเงี้ยแสดงเป็นเราเลือกสามถูกไหมอ่าโอเค
หรือ ถูกค่ะส่วนอันนี้เป็นอุณหภูมินะคะ ก็เหมือนกัน ลูกค้าคะ งองอเนี่ย อากาศหมุนเวียนภายในถ้ามือไปโดนกลิ่นข้างนอกจะออก
อ่า อ่าอ๋อ
อันนี้แอร์เป่าหน้าลูกค้าอย่างเดียวรองเท้าด้วย
ครับ
รองเท้าอย่างเดียวเป่าหน้าด้วย
อืม
ปุ๊บ ลูกค้าคะ นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมเข้าไปข้างในก็เป็นระบบแอร์เหมือนกัน ลูกเล่นเหมือนกันเลยค่ะ พัดลม
อืม
แอร์เป่าเท้าด้วย เป่าหน้าด้วย ในนี้ก็จะมีในเรื่องของ
อืม
อ่า ไล่ฝ้าด้านข้างเข้ามา
อืม
ใช่ค่ะ รถเรามี ฟองอากาศ
ฟอกอากาศ
ฟองอากาศใช่ค่ะ
อืม
ลูกค้าคะ ถ้าลูกค้าไม่เสียเวลาที่เข้ามานี้ ลูกค้าใช้สามนิ้ว
นะฮะ
สามนิ้วนะคะ
อ่าฮะ
พัดลมได้ลากลงจะเป็นอุณหภูมิ
อ๋อ อ่าฮะ
อ่า
อื มโอเค
อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นกิมมิค
เออ โอ้เออใช่ใช่อันนี้จริงต้องรู้แล้วเนี่ยเออ
ใช่ใช่ก็เลย
โอเค มันเหมือน iPhone เลยถ้างั้นอืม
อ่าลูกค้าทุกอย่างตั้งค่าจากตัวนี้เลยทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
อ่า โอเค เอ ดี เอ เอส นะคะจะเป็นผู้ระบบความปลอดภัย
อือฮึ
ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน
ครับ
ลูกค้าคะตอนนี้ลูกเป็ดปิดอยู่ถ้าลูกค้าออกนอกเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวให้เขาเตือนหรือดึงกลับก็ได้
อือฮึ
วันนี้เอาอะไรแบบไหนดีคะแต่แต่ลูกเป็ดปิดไว้
ปิดไว้ก่อนดีกว่าครับ
โอเคลูกค้าถ้าชอบไม่ชอบไงลองมาเปิดตรงนี้ดูนะคะ
เดี๋ยว ครับ
เวลาแจ้งเตือนให้เตือนแค่เสียงหรือแค่สั่นหรือทั้งคู่ได้
อ่าฮะอ๋อ
เผื่อแบบบางคนไม่ชอบอุ๊ยลืมเปิดไฟเลี้ยวแล้วดึงอะไรอย่างเงี้ยลูกเป็ดปิดไว้นะคะส่วนระบบสูงต่ำก็ปกติอยู่แล้วนะคะเราจะอันนี้ช่วยเหลือฉุกเฉินระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติให้เปิดหรือปิดไว้คะเวลามีอะไรตัดหน้าหรืออะไรเงี้ยโอเคอันนี้ก็จะเปิดไว้ระบบช่วยอันนี้ระบบทุกอย่างอันนี้ลูกเป็ดเปิดไว้อย่างเช่นเรา
อือฮึ ครับ เปิดดีกว่าครับ จุดอัพสตาร์อ่ะฮะ
อ่า
โอเค
ทุกอย่างเวลาเราเปิดประตูแล้วมีอะไรเขาก็จะบอกว่าเราเปิดประตูรถให้ปิดรถ
ครับ
พี่หน่อยตะกี้นะปิดปิดตัวเบรกตัวช่วยเบรกพี่หน่อย
ไหน
ตัวที่มันเบรกใช่ตัว safety
อันนี้มันเป็นอย่างนี้นะพี่กบเวลาเราถอยออกไปเนี่ย
ใช่ใช่ไอ้ตัวเนี้ยรู้มันครับวันนี้ถ้าถ้าไปเดี๋ยวเราไปเปิดค้างไว้
อ่างั้นปิดกันนะ
ไอ้ตัว
โอเคโอเคแต่ว่าให้ให้ให้รู้ว่าถ้าลูกค้าอยากเปิดปิดหรือ
ครับ
ใช่
อะไรมาที่เอ
อ่าฮะ
ดี เอ เอส ตรงนี้นะคะ
โอเค
อ่าอ่า
โอเค
โอเค
ปิดปิดอะไร
ส่วนระบบช่วยจอดรถรถเราไม่มีระบบช่วยจอดนะคะ
เอาไม่ช่วยสอนไม่มีใช่ไหมอ่าโอเค
มันแค่เป็นกล้องมุมกล้องอยู่
เออจะถามมาแหละว่ามีไหมอ่าโอเค
<laughs> มันแค่เป็นนี่ตั้งค่ากล้องตรงนี้เฉยๆนะคะโอเคเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้โชว์กล้องด้วยนะคะ
อืม ครับผม อือฮึ แต่กล้องนี่บันทึกไม่ได้ถูกไหมฮะ
อ่าลูกค้าคะ
อยากรู้อ่า
บันทึกได้แค่กล้องหน้าขออนุญาตนะคะปุ๊บ
อ๋อโอเค
ลูกค้า
เราไม่ได้ออกมามันเลย
นี่
เลย
นี่นี่นี่ใครโทรเพราะว่าโทรเขากลัวเราไม่ได้ยินเขาก็เลยลดแอร์ลง
อ๋อ อ๋อ ครับโอเคไม่ได้วางสายไปก่อน
โอเคเพราะว่าถ้าใครโทรเข้ามามันจะลดเสียงลดอะไรโอเค
ครับ อืม
อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะคะ
เอ่อไอ้กล้องกล้องบันทึกกล้อง
บันทึกกล้อง
อ่าลูกค้ามาเครื่องบันทึกตรงนี้ลูกค้าคะเราให้ลูกค้าฟรีแปดจิก
บันทึก อ่าฮะ
ลูกเป็ดใส่ไว้ในนี้ ใส่เมมไว้ <laughs> รับก่อนก็ได้นะคะ
อ่าว่าไง ว่า อืม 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 อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่า อ่า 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 อ่าก็จะถ้าไปอยากยุ่งกับจอหน้าก็ทำอะไรไม่ได้อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเป็ดขอบอกจุดแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่าได้ได้ได้
เผื่อลูกค้าแบบว่าแปดจิกที่ลูกเป็ดให้ยังไม่พอไปซื้อสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิก
อ๋อ ครับอ๋อไอตัวไอใส่ตัวเสียบ
เมม
memory ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกค้าดูฝั่งนู้นก็ได้ค่ะลูกเนี่ยค่ะ
อ๋อ
จิกเข้าจิกออก
ครับ ก็เด้งออกอ่ะโอเคโอเค
นะคะใช่ เครื่องบันทึก อันนี้รายการเล่นลูกเป็ดเพิ่งใส่ให้วันนี้ช่วง
อืม
ช่วงช่วงช่วงเที่ยงใช่เพราะว่าเห็นว่าจะมารับ
เที่ยง อ่าฮะ
ครั้งแรกว่า นี่มันเป็นการบันทึกที่ที่ที่ลูกเป็ดใส่ไว้
อ๋อแล้วก็ดูได้เลย
ดูได้ค่ะลูกค้าลองดู
อันนี้มันมันบันทึกเสียงได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้บันทึกเสียงใช่ค่ะ
หรือ อ๋อก็คือมีแค่ภาพอย่างเดียวไม่มีเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไรรถจอดไว้เฉย
อืมโอเคโอเคครับ
ๆโอเคเราสามารถตั้งค่าได้ค่ะตั้งค่าว่าจะให้คลิปหนึ่งมีหนึ่งนาทีสองนาทีห้านาที
อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้เลยถ้าสมมุติวนทับนะคะเต็มวนทับแปดจิกแปดจิกเนี่ยถ้าไม่พอก็ซื้อเพิ่มนะคะ
ครับ โอเค
ได้แค่บันทึกด้านหน้านะคะ
โอเค โอเคได้ครับ
โอเคมาดูนี่นะคะเครื่องบันทึก
แล้ว อ่าฮะโอเค
อ่า
แล้วไหนตัวซันรูปเปิดปิดตรงไหนครับ
อ่าโอเคขออนุญาตนะคะ ฝั่งนี้ที่เป็นเป็นม่านนะคะม่านจะเป็นวันทัชนะคะกดทีเดียวค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
ยาวเลย
หยุดหยุดได้ไหมอ่า
ถ้าอยากหยุด ไปแตะเขาค่ะตึ๊ก
ทีหนึ่งอ๋อก็เหมือนกับเราเราเลือกได้ล็อกได้โอเค
อ่า ใช่ค่ะอ่านั้นเป็ดเปิดให้สุดเลย
อ่าฮะ
ม่านเปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม โอเคครับ
สลูปจะเป็นสาม step step ที่หนึ่งเพเยอก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
step ที่สองเลื่อน
อ่า เพื่อไปเล่นสงกรานต์ถ่ายรูป
เดี๋ยวน้ำมันจะเข้านะคะลูกค้าแล้วก็อีก step หนึ่งไปอีกนิดนึง
ครับ อืม
เป็นสามแต่ถ้าปิดมาฝั่งนี้
อ๋อ ครับ
นี่ปิดจะเป็น one touch หมดเลย
อ่า
นี่มาทีเดียวเลย
อ๋อตัวนี้ก็คือเอ่อชักเข้าชักออกคือไฟฟ้าหมดเลย
ใช่ค่ะถ้าอยากรับแสงนิดนึงก็เปิดแค่นิดนึงก็ไปสกัดเขาไว้อย่างนี้ค่ะที่ลูกเป็ดบอก
โอเค ครับ อือฮึ อ่าฮะ โอเค
ได้ค่ะ อันนี้เป็นทัชนะคะลูกค้าไฟ
อืม ครับอืม
มุมข้างด้วยค่ะลูกค้า
แต่
แตะเปิดปิดแต่ถ้าสมมุติเราแตะเปิดปิดไม่ได้แปลว่าเราประตูปิดไม่สนิท
อ่าฮะ
นะคะ
แล้วไอ้ตัวนี้
อ้าวม่านไงคะ
อ๋อมาเมื่อกี้โอเค
<laughs> โอเคลูกค้าคะ
ครับ
มีทางลัดด้วยนะคะทุกอย่างเลยปุ๊บสไลด์ลงมา
อือฮึ
เสียงเสียง Navigator หน้าจอแพดตรงนี้
อ๋อปรับแสงโอเค
หน้าจอฝั่งตรงข้ามตรงนี้
อือฮึ
สรุปเปิดปิดได้จากตรงนี้ด้วย
อ่าฮะ
อันนี้ลูกค้าเราเปลี่ยนสีคือรถเราอะค่ะพอเป็นรถไฟฟ้ามันมีเสียงสังเคราะห์นะคะถ้าลูกค้าขับต่ำกว่าสามสิบมันจะมีเสียงตึ้งมึงตึ้งมึงเพื่อให้คนเดินถนนลูกหมาลูกแมวได้ยินว่ามีรถไฟฟ้าคันนี้อยู่
อ่าฮะ อือฮึ
แต่มันมีระบบปิดเสียงได้ค่ะเราปิดไว้อยู่มันก็จะเงียบ
อืม ครับ
แต่ถ้าลูกค้าอยากให้เปิดตะแนวตะแนวก็เปิดไว้วันนี้เปิดเลยเอาโอเค
อืม ปิดไว้ก็ได้ ถ้าถ้าถ้าขึ้นสีฟ้านี่แสดงว่าปิดใช่ไหมถูกไหมโอเค
ใช่ค่ะอ๋อปิดโอเคหน้าจอลูกเป็ดอันนี้เป็นหน้าจอที่ติดฟิล์มมาจากโรงงานนะคะลูกค้าก็ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วก็ถ้าสมมุติมันเสื่อมอะไรก็ใช้ฟิล์มที่แถมติดเพิ่ม
อือฮึ แปะโอเค
โอเค
อืมไอตัวโชว์แบตเตอรี่เนี่ยเฉพาะจอนี้จอนี้มีไหม
ไม่มีค่ะแต่จะเป็นข้อมูลนี้นะคะ
อ่ามีดูให้ดูนี่
เป็นพลังงานใหม่ มันจะเป็นข้อมูลแค่ตรงนี้เองค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ อันนี้ลูกเป็ดโชว์แบบที่ลูกเป็ดบอกอะค่ะว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น
ครับ
dynamic แต่ถ้าเป็นมาตรฐานนะคะ ตรงนี้มันจะเยอะขึ้น
อ๋อ
เห็นนะคะ เห็นไหมคะมาเอาเอา
อ่างั้นงั้น
dynamic ดีกว่าเอาใกล้
ไดนามิกดีกว่า แล้วก็เอ่อไอตัวปล่อยกระแสไฟออกนอกรถนะครับ
ๆอ่า เวลาลูกค้า
ผมผมอยากรู้ก่อนอ่าว่าอยู่ตรงไหน
อ่าถ้าลูกค้าขับจริงๆอะค่ะ
ครับ
หมายหมายถึงปล่อยกระแส
ไอตัวเสียบปลั๊กอะครับมันมันมีปิดมีเปิดไหม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ใช้ไฟอ๋อคือก็คือสามารถใช้ได้เลย
ชาร์จเลยใช้ได้เลยค่ะแต่แต่อย่างนี้ค่ะถ้าลูกค้ามาที่นี่แล้วมาตั้งค่าการชาร์จ
โอเค ครับ อือฮึ
มือการชาร์จอัจฉริยะ
อือฮึ
เดี๋ยวลูกเป็ดขอเปิดการใช้งานไว้ก่อน แล้วลูกค้าอยากตั้งเวลาการชาร์จโดยการเปิด
อือฮึ
อย่างเช่นสมมุติลูกค้าเข้าบ้านหกโมงเย็นอยากตั้งไว้ให้เขาชาร์จเริ่มชาร์จสี่ทุ่ม
อือฮึ
แล้วมาตั้งค่าไว้แบบเนี้ย แล้วลูกค้าไปไม่ยอมปิดอะค่ะครั้งต่อถ้าลูกค้าไปชาร์จข้างนอกปุ๊บมันก็ไม่ชาร์จเพราะว่าลูกค้าตั้งเวลาไว้
จะใช้ไม่ได้ เอาอย่างนั้นปิดปิดไว้ดีกว่าครับปิดไว้เพราะไม่ได้ใช้อ่าใช่ใช่ใช่ปิดอ่าปิดไว้ดีกว่า
ใช่ค่ะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อแบบ เผื่ออยากอ่า ปิดปิดไว้ได้อยู่แล้วค่ะแต่กลัวแบบลูกค้าเปิดไว้แล้วคราวเนี้ยเปิดยาวแล้วไป
ครับผม อ่าฮะ อืม
ไปข้างนอกชาร์จคิดว่าชาร์จได้แต่ที่ไหนได้เราตั้งเวลาไว้นะคะโอเคก็จะมีแค่นี้
ครับ โอเค อ่าฮะ
ก็จะประมาณนี้
อืม ก็น่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมขอเบอร์ครับเพราะว่าผมมีผมมีแต่ไลน์อ่ะของของของคุณลูกเป็ดอ่ะผมยังไม่มีเบอร์เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ผมโทรหา
ยินดี ได้เลย ได้เลยส่วนอันนี้ โอ้ให้เลยกลัวหายมากเลย
เออไม่ได้ครับเดี๋ยวโอเคการ์ด
นี่กุญแจ
พี่พี่กบปกติกุญแจซูมี่เขาเอาไปสองดอกป่ะ
ไม่ดอกเดียว
ดอกเดียวโอเคจบได้
ได้ขออ่า save เบอร์ลูกเป็ดเลยค่ะใช่
ได้ครับ เบอร์ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าเอ้ศูนย์เก้าห้า
หกสองสาม
หกสองสาม
สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้าโอ้เบอร์สวยอ่ะ
พวกอันเนี้ยเรา
เอ้าทำไมเรามีเบอร์ มันมันขึ้น BYD พระรามเก้า
เหรอคะ
เดี๋ยวเอ๊ะเราเมมไว้เหรอ
เหรอคะ
เดี๋ยวไม่แน่ใจ
แต่หนูก็ไม่ได้มีเบอร์ลูกค้านะคะ
ก็ใช่ไงก็เลยงง อ๋อ
หรือว่า
แสดงว่ามีคนเขาไปพิมพ์ไว้ใน ในอะไรนะในในแอปไอเบอร์นะพี่พี่กบเบอร์หลอกลวงอะไรนั่นน่ะ
อุ้ยหนูไม่ได้หลอกลวงนะ
เอาไม่ไม่ไม่ ไม่ เขาพิมพ์มาให้รู้ไงว่าว่าไม่ใช่เบอร์เบอร์ call center ไงก็คือ
อ๋อ โอเค
นั่นเหมือนเป็นเบอร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยเขา
ใช่
อ่
เลยไปพิมพ์อย่า
ใช่ใช่
าอ่าโอเคค่ะ
งนี้ไว้ เออ
มันมีคนตั้งไว้
ตกใจ
เออเขามีคนตั้งเนี่ยมันขึ้นเลยเห็นป่ะ
ลูกค้า
บีบี BYD พระรามเก้าเดี๋ยวผมจะ
โอเค
ใช่
พิมพ์หมายว่าคุณลูกเป็ด
ลูกค้าครับพวกเนี้ยเราเราปรับได้หมดเลยนะ
ครับ
อันนี้ลูกค้าอาจจะต้องเข้ามาเล่นอย่างเช่นตั้งค่าระบบเสียงอินเทอร์เน็ต
ครับ
หน้าจอปรับ
ได้อันนี้
เวอร์ชันต่างๆ
อ่าฮะ
มีความสว่างมันมืดใช่ไหมคะ หรือว่าชอบพักหน้าจอเป็นขาว
อ่า อืม
หรือเป็นมืดหรืออัตโนมัติอันนี้
เอาเอางี้เออเอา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 อัตโนมัติดีกว่าเพราะว่าปกติถ้าเวลามันอัตโนมัติปุ๊บกลางคืนปุ๊บมันก็มันก็จะดำใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ ก็คืออันเนี้ยมันสามารถปรับเล่นได้เผื่อลูกค้าอยากเล่นการตั้งค่าตัวรถก็มาตรงนี้อ๋อเดี๋ยวลูกเป็ด
ครับ
การตั้งค่าตัวรถ
อ่าฮะ
ลูกค้าถามลูกเป็ดว่าพวงมาลัยอ่ะมันจะสปอร์ตขึ้นไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้พวงมาลัยกับเบรกแบบเบาค่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าสมมุติสปอร์ตพวงมาลัยจะหนักขึ้น
หนักขึ้นอ่า
เราเลือกเราต้องเลือกแยกจะไม่เกี่ยวกับโหมดการขับขี่ตรงนี้
อ๋ออ๋อแสดงว่ามันมันมันไม่เหมือนคือ
วันนี้เราพวงมาลัยแบบไหน
<laughs> ของเพื่อนมัน
มันปรับตรงนี้พวงมาลัยปรับด้วยใช่พวงมา
มันปรับ อ่าถูกต้องอ๋ออันนี้เราต้องมาเลือกเองใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เอา comfort สบายๆไปก่อนนะคะ
ครับผมอ่าได้
ส่วนต่างๆปุ๊บนี่ไฟ ambient light ก็มาปรับเปลี่ยนหน้าสีสีจากตรงนี้ใช่ค่ะว่าเราชอบสีไหนเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไอ้ตรงนี้ใช่ไหม ครับผม อ่าฮะอ๋อโอเค
ลูกค้ากระจกมองข้าง
ครับ
อันนี้ก็คือพับอัตโนมัติที่เราล็อกมันเลยพับ
อือฮึ
นะคะ เอ ซี ที่ลูกเป็ดบอกว่าอ่าเปิดแอร์ล่วงหน้าได้ลูกเป็ดตั้งไว้ สิบ นาทีจนถึง
อืม
สามสิบ นาทีถ้าสะ
อันนี้เออกรณีที่ว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทข้างนอกถูกป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดภายในสิบนาทีถ้าเราไม่ขึ้นรถมันจะดับเองอ่าโอเค
สิบสิบค่ะเดี๋ยวดับไปเองใช่ค่ะเอาแค่สิบนาทีก็พอ
ครับผมสิบนาทีอ่าได้
ถ้าสามสิบนาทีมัน
ใช่ใช่เปลืองไฟด้วย
จะฉ่ำมากนะคะโอเคเดี๋ยวประตูทุกอย่างลูกเป็ดขอเปิดไว้หมดเลยเพราะว่าเวลาถ้ามันลูกค้าเปิดกระจกทิ้งไว้ครึ่งหนึ่งแล้วล็อกรถมันจะได้ขึ้นไปด้วยอ่า
ขึ้นเองอ่าโอเค
การแจ้งเตือนอัจฉริยะลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวให้ลูกเป็ดนิดนึงค่ะ เสียงที่หนึ่ง
อืม
ไฟเลี้ยวเสียงที่สอง
อืม
ใช่ก็
แตกแตกเมื่อกี้ดีกว่า
เห็นทุกคนเอาแต่งๆเพราะว่ามันคุ้นเคย
ถูกต้องมันคุ้นถูกต้อง
ใช่การแบบลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะต้องตั้งเอง
ใช่ อ่าฮะ ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้ที่สำคัญเลยค่ะสภาพรถ
อือฮึ
ลูกเป็ดตั้งไว้หกสิบวันตั้งตั้งตั้งแต่วันที่ชำระเงินแล้วแล้วก็ สี่พันห้าร้อย มันจะมีสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นมาเตือนให้เข้าใช้ระยะแล้วครั้งต่อไปก็
ครับ
อืม
หนึ่งปีหรือสองหมื่นโล
อือฮึ
ตรวจซ่อมค่ะมาสภาพรถตรวจซ่อมรถเราอะค่ะลูกค้าไม่สามารถดึงก้านปัดน้ำฝนได้นะคะดึงปุ๊บมันจะติดตรงนั้นแล้วมันจะหักเลย
อือฮึ อือฮึ
ให้มาสภาพรถตรวจซ่อมกดตรงนี้ค่ะ
อืม
ถึงยกก้านปัดน้ำฝนได้
อ๋ออ่าฮะ
นะคะ
ก็คือถ้าถ้าเข้าตรงนี้ปุ๊บมันถึงค้างแต่ถ้าเรามาใช้ตรงนี้มันไม่ค้างถูกป่ะมันปัดไป
ไม่ใช่เวลาลูกค้าดับรถคือปุ๊บปรับลงเลย
ต้องมาตรงนี้ อ๋อครับ
โอเคแล้วก็อันนี้ก็ยกได้
อ่าฮะ
แล้วถ้า
แล้วพอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เอาแนบใช่ไหมคะแล้วก็กดตรงนี้
ครับ อ๋อโอเคเฮ้ย
มันก็ลง ใช่อ่ะ
ท็อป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 
อ่ะ
ครับ
ท็อปมานั่งอ่ะฟังฟังเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะโอเค
เอาออกจากตรงนี้กันครับ
อ่ะลูกค้าคะ เดี๋ยวลูกเป็ดเคลียร์อันนี้เคลียร์
อ่าอ่าอ่า
ลูกค้าคะหน้าจอไอ้ก้านปัดน้ำฝนเราอะ
วิธีเปลี่ยนแก้วแบบน้ำฝนท็อปอ่าลองดู
หรือว่าทำความสะอาดรถ
ครับ
เราไม่สามารถอยู่ดีๆยกก้านปัดน้ำฝนได้เลยนะคะเพราะว่ามันติดตรงฝากระโปรงแล้วมันจะหัก
อ่าฮะ อือฮึ
ให้ลูกค้ามาที่ตัวนี้ค่ะรูปรถตรงนี้ แล้วก็มาที่สภาพรถนะคะ มาตรวจซ่อม ตรวจซ่อมที่ปัดน้ำฝนด้านหน้ากดตรงนี้คราวนี้ยกก้านได้แล้วค่ะ
อืม ให้มันให้มันปัดขึ้นมา
แต่ถ้าจะ ใช่แล้วก็ยกก้านทำความสะอาดหรือเปลี่ยนอะไรได้เลยแต่ถ้าสมมติเอาลงก็แนบปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้ลง
อือฮึ
นะคะสภาพรถถ้าสมมุติมันมีข้อมูลอะไรฟ้องใช่ไหมคะลูกค้ามากดตรงข้อมูลรถตรงนี้ตรวจสอบได้นะคะถ้าแบบมันมีอะไรมันจะมี คิว โค้ดว่าแบบรถปกติ
โอคิวขึ้นตรงนี้เลยโอ้แสดงว่าเช็คโค้ดได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะถ้ามันมีอะไรผิดปกืติแต่อันนี้มันไม่มีนะคะ
อ ม โอเคครับครับ
โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้ที่ต้อง
อือฮึ
มีอะไรอีกไหมคะ
อืม อ๋อน่าจะไม่อ่ะท็อปมีอะไรไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เอฟเอ็มอะไรก็ปกติก็โอเค
อ่าครับผม ได้งั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว
ได้ อ่าลูกค้ากดลงตรงนี้ให้ลูกเป็ดนิดหนึ่งสไลด์ค่ะ
อ่า ครับ
มีไฟติดนะคะ
อ่าโอเค
อ่าโอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรละตรวจสอบแต่เพราะว่าวันนั้นลูกเป็ดก็ตรวจสอบแล้ววันที่ชำระเงิน
ครับ อ่าฮะ อือฮึ
ลูกค้าดึงทิชชู่ได้เลยค่ะ
อ่าครับผม
กระจกเราขึ้นเลยขึ้นเลื่อนลงได้แล้วครบแล้วค่ะเป็นเดือนแล้วค่ะคันนี้
อันนี้เอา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 ขึ้นลงได้นะ โอเค น่าจะงั้นก็น่าจะไม่มีอะไรละเนาะ
โอเค ไม่มีอะไรนั้นก็สามารถขับออกวนทางขวาไปได้เลยนั้นลูกเป็ดลงนะคะ
ครับ ได้ได้ได้ครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรผมโทรหานะ
ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆขอบ ยินดีค่ะเพราะว่า
ครับผม
ตอนนี้อาจจะไม่สงสัยมันต้องใช้งานนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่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  ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะไม่มีอะไรค้างข้างบนนะคะ
ไม่มีไม่มี
เกะเกิดอันนี้ลูกเป็ดให้แล้วนะคะโอเคค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่ะพี่กบพี่กบจะมาขับไหม